สวัสดีครับอยู่กับช่องน้องสุพจน์ครับ แต่วันนี้ไม่ได้พามาถ่ายน้องสุพจน์นะครับ มาถ่าย ชื่อพังน้องอ้ายนะครับ เป็นช้างตกงานมาจากอยุธยา เพิ่งกลับมาอยู่บ้านครับ นี่ครับพี่สาวของน้องสุพจน์เองครับ เป็นช้างตกงานมาจากอยุธยานะครับตัวนี้ เป็นพี่สาวของน้องสุพจน์นะครับ
เย้เลย ไป ทั่ว
นี่ก็เอามาลงน้ำนะครับอยู่บ้าน อากาศร้อนครับไม่มีร่มอยู่ครับ
เฮ้ย เดี๋ยวไปทั่ว คันแล้วครับคัน ถูต้นไม้นะครับน้องอายครับ
นี่จะไปถูต้นไม้แล้วครับ
เก็บเพื่อเลย
เพื่อกู
เว้ยช่องอะไรช่องอะไรพูดบอกเขาด้วยติดตามได้
ช่องน้องสุพจน์เนาะ
น้องอายพี่เป็นพี่ของโค้ชสุพจน์
คอย พี่สาวของสุพจน์นะครับเพิ่งกลับมาจากอยุธยานะครับ
ช้างตรงงานนะครับ
เป็นช้างตกงานครับตอนนี้ เป็นช้างตกงานเอากลับมาจากอยุธยา
เฮ้ย เล่นด้วย
ชอบเล่นต้นไม้ครับ
เฮ้ย ดูไอ้กระโดดกันเลยดิเอาเรียบเรียบเฮ้ยดู
บังต้นไม้
เฮ้ยมาเฮ้ย ดู เฮ้ย
ย้อนแสงนิดนึงครับผม ไม่ค่อยชัดครับย้อนแสงครับ ด้านหอยโคยวะ
น้ำไม่ค่อยไหลครับน้ำมันไม่ค่อยไหลครับ
น้ำก็ไหลไม่ค่อยแรงครับผม
วันนี้ลงน้ำครั้งเดียวครับ เฮ้ย
เดี๋ยววันหลังจะพาไปลงน้ำมูลให้ดูนะครับ
เฮ้ยไปทั่ว
จะไปคู่กับน้องสุพจน์เลย รอวันว่างๆก่อนนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย เก็บขี้เก็บขยะไว้นะครับ ปล่อยน้องไอกินอ้อยก่อนครับ
ครับดูสภาพครับ น้องอายก็กินอ้อยอยู่ทางนู้นนะครับผม
พูดดังเลยครับ FC ครับ มามามาโอ้ยลืมไปแล้วมา มาละ เอา เดี๋ยวทีนี้ไปเลยเราจะพดภายใน เดี๋ยวเก็บขยะ
เอา ไม่เนาะ น้องอายครับกินอ้อยครับได้อ้อยกินครับวันนี้
เป็นช้างตกงานครับตกงานมาจากพัทยาครับน้องอายครับนี่
นะครับ
วันๆก็จะไปอยู่ที่วังทะลุครับพรุ่งนี้ครับ
ครับจะไปไล่สุดบางสู้ครับเจอกันได้ครับ
เป็น ช่วยเหลือช้างตกงานครับที่วังทะลุนะครับ
นะครับ
ติดตามไปอีกช่องหนึ่งนะครับคืออีเฟนสามสาวดาวซิ่งนะครับ จะมีไลฟ์สดตัวนะครับไลฟ์สดขายอาหารให้พวกชาวช้างตกงานนะครับ
ครับเข้าไปช่วยกันได้นะครับ
เชิญ ครับที่เพจของอีเฟนสามสาวดาวซิ่งนะครับ
นี่ก็ เก็บ พวกเศษขยะขี้ช้างครับ จีแล้วจีแล้ว
เฮ้ยไปไหนเฮ้ยเฮ้ย
จะไปครับจะหนีแล้วครับ
มานี่มา เฮ้ย มามามา
ต้องซื้อครับขี้ดื้อเหมือนน้องสุพจน์เลยครับ
นี่นาย
ครับสงสัยจะไปเอาอ้อยครับ ต้นเดียวไม่พอ
ถอยถอยถอย ถอย
ไม่ฟังแล้วไม่ฟังแล้วครับ
ถอย
นานสงสัยไปเอาอ้อยครับต้นเดียวคงไม่อิ่ม
เดิน
ควานก็เก็บเศษขยะอยู่นี่นะครับ อาจจะนานหน่อยนะครับคลิปนี้ นี่ก็เป็นน้องสุพจน์ครับมองเห็นไหมครับ ย้อนแสง เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูนะครับ อย่างนี้เราดูน้องอายก่อน